สนับสนุนโดย น้ำหอมปรับอากาศ Daily Fresh หอมทุกที่ที่มี Daily Fresh โออิชิกรีนทีมีโออิชิชีวิตโอจัง แลคตาซอยเอ็กซ์ตร้าสามร้อย เสือมอต้าเสือปูนไว ฝีมือชนคนสร้างชาติโดยมูลนิธิ เอส ซี จี สารรักจาก เอ ไอ เอส
สำคัญที่สุดผมไม่ต้องการอะไรเลย ผมต้องการใจเขา
อืม
ต้องเป็นคนที่มีใจมากๆ passion มากๆ อยากทำธุรกิจจริง ๆ มุ่งมั่น
อืม ฮะ
ความมุ่งมั่นนี่สำคัญที่สุดมาก
แล้วเราจะไปวัดเขายังไงอะครับ
เออ ความมุ่งมั่น จริง ๆเขาจะมี
นั่นสิ
entrepreneur trait test
ฮะ
การ test ความเป็นผู้ประกอบการ
มี
นะมี อันนั้นเราจะ test ขณะเดียวกันเนี่ยวันที่เรารับสมัครเนี่ยเราจะคัดมา สองร้อย คน แล้วเราจะจับ
ครับ
สองร้อย คนเนี่ยไปเข้าค่าย สาม วัน สี่ วัน ห้า วันเนี่ยเราจะรู้เลยว่าเออไอ้นี่มันมีแนวมีแววมีแวว
อ่ะแปลว่าเข้าค่ายนี้ได้เรียนแน่ๆหรือยังไม่แน่
ยังไม่ได้ยัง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 
ออกจากค่ายอาจจะโดนหลุด
ใช่ คือเราคาดหวังว่าจะมีคนมาสมัครประมาณ
สอบภาคปฏิบัติ
สามสี่ พันคน
ครับ
แล้วก็เราจะเลือกเข้ามาประมาณ สองร้อย คน
ครับ
แล้วเราก็จะเอา สองร้อย คนโปรไฟล์เนี่ยไปให้นักธุรกิจประสบความเลือก
ครับ
ขณะเดียวกันเนี่ยเราก็จะเข้าค่ายเพื่อเช็คให้มั่นใจว่าเขามุ่งมั่นจริงๆ
ครับ
นะเก่งไม่ต้องเก่ง เงินไม่ต้องเป็น ขอให้มีใจที่ passion จริงๆ
คุณแสงสุขบอกผมว่าคนไทยเก่งเยอะๆแยะๆเลยแล้วทำไมข้อมูลที่เราได้หรือข้อมูลที่คุณแสงสุขมีก็บอกว่า
เยอะเยอะเยอะ
ไอ้ในร้อยเปอร์เซ็นต์มันเจ๊งซะแปดสิบ
จริงๆเขาไม่ได้เจ๊งเขาล้มเลิก แรกๆผมก็ไม่เข้าใจนะ เมื่อประมาณ สิบ ปีที่ผ่านมาเนี่ยผมติดต่อทางยุโรปเยอะมาก จนกระทั่งผมมีเพื่อน แล้วก็มีคนที่ทำธุรกิจอยู่ที่สวิตเซอร์แลนด์ นะสวิตเซอร์แลนด์เนี่ยเป็นประเทศที่แปลกมาก ทุกคนรู้ว่าสวิตเซอร์แลนด์เป็นประเทศเล็กๆ
ครับ
ประเทศเขามีอยู่สองอย่างคือหิมะกับภูเขาทำไมเป็นประเทศที่ประสบความสำเร็จประชากรประมาณ สี่ห้า ล้านคน
ครับ
ทำไม มีเนสเล่ทำไมมีโรเล็กซ์ทำไมมีแบรนด์ระดับโลก ทำไมมีธนาคารที่เป็นที่ยอมรับของคนทั้งโลก
อ๋อธนาคารด้วยเออ
ธนาคารที่ดังก็เป็นสวิสแบงก์
อ่า
สิ่งที่พบก็คือเขามีวิธีคิด นะ mindset ของเขาคือธุรกิจของเขามีปัญหาเขาจะไม่เลิก
อ๋อ
สมมติว่าเขาเจ๊งมา สามสี่ ครั้ง เขาพบว่าการที่เขาเจ๊งแปลว่าเขาลงทุนไปแล้ว ถ้าเขาเลิก สิ่งที่เขาลงทุนไปหายหมดเลย ซึ่งกลับกับของบ้านเรา บ้านเราเนี่ยถ้าถามคนที่ทำธุรกิจหนึ่งครั้งสองครั้งสามครั้งเขาจะพูดว่าโอ้กูเข็ดจนตายไม่เอาละมันมันไม่ใช่เราเขาก็จะทิ้งไป ทีนี้วิ
ความฮึดต่างกันพี่กำลังจะพูดว่าความฮึดต่างกัน
ความคิดต่างกันแล้ววิธีคิดไง
แล้ววิธีคิด
วิธีคิดต่างกันของเรากลับคิดว่า
ถ้ามันลำบากนะก็เลิกกันไปเถอะ
เออแค่นั้นเอง
เดี๋ยวเปิดใหม่อย่างอื่นอะไรอย่างนี้ไป
อ่าหรือกลับไปทำงานบริษัทใหม่ ฉะนั้นจริงๆแล้วเก้าสิบที่เลิกไปเนี่ยเขาเขาเก่งนะเขาทำได้แน่นอนแต่เขาล้มเลิกไปก่อน
ในประสบการณ์ของคุณเอง
ครับ
คุณเคยเจ๊งมา เจ็ดแปด ครั้งอะไรแล้วมาดีอะไรอย่างนี้มีไหม
จริงๆผมก็เจ๊ง ผมเริ่มทำธุรกิจแรกคือร้านขายยา นะแต่ร้านขายยาเนี่ยผมโอเคมากเพราะตัวผมเองเป็น
ด็อกเตอร์นี่คือทางด้านเภสัชกรใช่ไหม
ครับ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 
ฮะ
นะ
ก็ต้องอยู่ในแวดวงยานะฮะ
อ่า ทีนี้ผมเปิดเนี่ยเนื่องจากผมเปิดสเกลขนาดเล็กมากอยู่ในศูนย์การค้า
ครับ เล็กๆหมายถึงว่าในศูนย์การค้าเป็น คูหาเดียวอะไรอย่างนี้เลยอย่างเงี้ยนะ
เล็กมากแทบจะไม่น่าเชื่อเลย ใครจะไปรู้ว่าร้านขายยาหกตารางเมตรเนี่ยมียอดขายประมาณ สี่ห้า แสนมีกำไรเดือนละแสนห้าเมื่อยี่สิบห้าปีที่แล้วนะ
โอ้โห
มหัศจรรย์มาก
อยู่ในห้างไหนฮะ
ศูนย์การค้าสยาม
โอ้โหสยาม
สยามเซ็นเตอร์
สมัยสยามนู้นเลยนะสยามเซ็นเตอร์โบราณ
ใช่ใช่ใช่ โบราณเลย
ที่เปลี่ยนไปแล้วอ่ะเป็นกลายเป็นอะไร
อ่าที่เปลี่ยนไป
Discovery อะไรไปหมดแล้ว
จริงๆแล้วเนี่ยเกิดมันเกิดจากว่าผมไปเดินเล่นแล้วก็ผมก็มีความฝันอย่างเอ้ยทำไมเราไม่เปิดร้านขายยา
เฮ้ยผมทันนะมันมีมันมีแต่ร้านเสื้อผ้าไม่ใช่เหรอ
มี corner เล็กๆอยู่ตรงหน้าทางเข้าอ่ะ
เหรอฮะ
จริงๆเนี่ยเนื่องจากว่าเจ้าของศูนย์เขาก็อยากจะได้ร้านขายยาเพราะว่าคุณพ่อเขาซื้อยาบ่อย เขาก็เลยอยากได้
อ๋อจริงๆไม่เกี่ยว
อ่ะจริงๆไม่เกี่ยวเลยจริงๆนะ
มันเป็นศูนย์แฟชั่นแต่เรามีร้านขายยาร้านเดียว
อ่า ใช่แต่ที่ที่ขายดีเป็นเพราะว่าศูนย์การค้าสยามเนี่ยเมื่อสามสิบปียี่สิบห้าปีที่แล้วเนี่ย
อ๋อ
เป็นศูนย์การค้าเดียวที่อยู่ในพ็อกเก็ตบุ๊กของฝรั่ง
อ๋อ
สามสิบปีที่แล้วเนี่ยฝรั่งเนี่ยเขามีความรู้สึกว่าประเทศไทยต้องขี่ช้างนะ
อ๋อมันเป็นประเทศที่อาจจะมีท้องร่วงอาจจะเป็น
ใช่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 อ่านี่เป๊ะเลยคุณดูรู้ใช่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 
มาเลเรีย มันประเทศด้อยพัฒนามันเป็นป่าดงดิบ
ใช่ใช่ใช่
เราไปเราต้องซื้อยา
ฉะนั้นเนี่ย อ่าพอเขาเจอร้านยาปั๊บเขาจะเรียกวิ่งเข้ามาพอวิ่งเข้ามาเขาถามผมก็งงนะ
อ่า
ผมไม่ค่อยได้เจอมาเลเรียแต่เขาจะถามมาเลเรียกันทุกคำ
จริงๆสามสิบปีที่แล้วไปเกาะเสม็ดเขาก็ให้กินยากันมาเลเรียนะครับ
ถูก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 แต่ว่าเขากังวลผิดปกติเช่นยาแก้ท้องเสีย
อ๋อมัน ระแวงไปหมดอะ
ระแวงหมดเลยฉะนั้นเขาก็จะซื้อผมก็จะจัดให้เขา การที่เขาเข้าร้านขายยาอื่นที่พูดภาษาอังกฤษไม่ได้เขาก็จะกังวลพอเราพูดภาษาอังกฤษได้เราก็ให้คำแนะนำเขา
อ๋อเราก็เลยได้ลูกค้า
ลูกค้าเยอะมากแล้วก็ผมก็ขายแบบ นักวิชาการขายแบบคนต่างประเทศนะไม่ได้ขายแบบคนไทย
เป็นไง
การขายแบบคนต่างประเทศเนี่ยเขาจะคิดค่า professional กับค่ากับค่ายา
อ๋อค่า consult ต่างหาก
อ่าค่า consult ต่างหาก
ค่าปรึกษาต่างหาก
ใช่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 เพราะว่าเราเป็นวิชาเราเป็นเภสัชกร
เราเป็นเภสัชกร คุณจะซื้อไม่ซื้อคุณมาปรึกษาก็ฝรั่งคิดตังค์
อ๋ออ๋อไม่ไม่หรอก
งี้เหรอแต่เราบวกเข้าไปในค่ายาแทน
คงไม่ถึงขนาดนั้น ใช่บวกเข้าไปในค่ายา
เช่นอ๋อนี่เป็นชุดความรู้แบบหนึ่งที่คุณได้มา
ใช่ใช่ใช่คือจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นเรื่องสนุกมากผมเอง
เช่น
อย่างเช่นยกตัวอย่างง่ายๆว่าคนเป็นมาลาเรียเนี่ย การกินยาป้องกัน นะ ในช่วงที่เขาเข้าจุดที่มีความเสี่ยงกำลังจะออกมาเนี่ยคลอโรควิน หนึ่งเม็ดสองเม็ดก็พอ
เขาเรียกอะไรฮะคอลลาฟิน
คลอโรควิน
คอลลาควิน
อ่าคลอโรควิน ผมเองเป็นคนที่พิถีพิถันมากคลอโรควินทั่วๆไปมันเม็ดขาวๆแต่คลอโรควินของผมเนี่ยจะมีตัวยุงอยู่
แล้ว
มีตัวยุงอยู่ที่เม็ด
ปั๊มลายยุงใส่ลงไป
อาปั๊มลายยุงใส่ไป
นี่มันกลายเป็นกลไกเรื่องการขายอีกทีว่าแพ็กเกจเทคนิคอะไรต่าง
เป็นเทคนิคการขายแต่เราต้องมั่นใจว่าเราให้ยาที่ถูกต้องยาที่ดีผมก็จะคัดแต่ยาที่มีคุณภาพแล้วผมก็ต้องเช็คเขา ว่าเขาเคยแพ้ยาไหม ใช่ไหมเขา
ๆอืม ให้บริการแบบนิช
อ่า
ตั้งแต่เรื่องขายยา
ครับ
อ่านี่คือจุดเริ่มต้นอันหนึ่ง
อันนี้คือแตกต่างแตกต่าง
อ่า
ฉะนั้นเราใส่ใจเรื่องเล็กๆฝรั่งบางคนมาเนี่ยเขาหายาจากต่างประเทศเขาอยากซื้ออย่างนี้คือเราจะถามก็คุณนอนที่ไหนโรงแรมไหนเดี๋ยวตอนเย็นผมไปส่งให้
ฮะ โอ้กลายเป็นไม่ได้ขายเฉพาะหน้าร้านอย่างนี้แล้วมันกลายเป็น มีเครือข่ายลูกค้า
ใช่ อ่าผมเปิดตั้งแต่เช้าจนถึงเย็น
อืม
ปิดร้านเที่ยงคืนนะ ซื้อนู่นซื้อนี่
อ๋อคือเราเปิดในเวลาที่ร้านทั่วไปปิด เรามองทุก
ใช่ใช่ด้วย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 
ทุกทุกความความได้เปรียบที่จะเกิดอะไรก็ได้เราเราอดทนแล้วเราทำ
ทุกความได้เปรียบ ฉะนั้น หกตารางเมตรนี่เพียงพอ
อ๋อ
วันดีคืนดีเนี่ยผมก็ได้รับจดหมาย จดหมายว่าบอกเลิกสัญญาเช่า คือเนื่องจากศูนย์การค้าเนี่ยเขาก็ต้องการไปปรับปรุง
ครับ
ไปเป็นอย่างอื่น ตอนนั้นเนี่ยนอนก่ายหน้าผาก แต่ภรรยาผมเนี่ยเขาบอกว่าเฮ้ยเจ้าของศูนย์เนี่ยเขาต้องการให้เราไปรวยกว่านี้
อืม
อันนี้เป็นเรื่องจริงเลยนะ เป็นเรื่องจริงเลยก็คือหมายว่า
แล้วมันไปรวยกว่านี้จริงๆ
ใช่ถ้าวันนั้นผมไม่ถูกบอกเลิกนะ
ก็ยังอยู่อย่างนั้น
ผมก็ อาจจะอยู่อย่างนั้นก็ได้
<laughs> อ่าไม่มี SmoothE วันนี้
ใช่
อ่า
ใช่ไหม
อ่า
หรือแม้กระทั่งว่าตอนที่ผมเปิดบริษัทใหม่ๆเนี่ยมีสิ่งที่เราไม่คาดฝันของการทำธุรกิจก็คือว่าเราสั่งสินค้ามาจากต่างประเทศ แล้วเนื่องจากว่ามันเป็นเครื่องมือแพทย์เล็กๆแล้วมันลงเรือมา แล้วผมสั่งมาจากเยอรมัน แล้วมันเจออากาศบ้านเราเกินยี่สิบห้าองศา เสียหมดเลย
มันร้อน
ล็อตนั้นเนี่ยทั้งล็อต
ทั้งล็อตพังหมดเลย
พังหมดเลย ตอนนั้นเงินประมาณ ห้าถึงสิบ ล้านบาทมันเยอะแยะของผมเลยนะ โอ้โหผมตกใจเลยแล้วมันก็จะมีอย่างนี้ตลอดฉะนั้นเวลาเจอหนักๆอย่างเช่น
ไม่มีวันจบใช่ไหมฮะ
ไม่มีวันจบ
ทุกวันนี้ก็ยังเจอใช่ไหมฮะ
เจอเยอะขึ้นเรื่อยๆแต่ต้องมองปัญหาเป็นโอกาส
แต่เรารู้แล้วว่ามันต้องเป็นเรื่องต้องเจอ นักธุรกิจต้องใจถึงตลอดไหมครับ
จำเป็นต้องกล้าต้องกล้าต้องกล้า
ต้องกล้าไม่ใช่ใช้คำว่าใจถึงใช้คำว่ากล้าใช่ไหม
ต้องกล้า กล้ากล้าผิดกล้าถูก
อ่า
แต่ว่าพอผิดป๊บต้องรีบกลับลำทันที ต้องเร็ว
อ๋อต้องหูตาไว
เร็ว แล้วก็รักษาเงินไม่รักษาหน้า
อ๋ออย่าอย่าขี้อาย
อ่าเช่น
อุ้ยถ้าทำงี้เดี๋ยวฉันเสียหน้า
เช่นตอนที่ผมเป็นบริษัทเล็กๆเนี่ย ผมเปลี่ยนใจทุกวันนะ ลูกน้องก็งงอ้าวทำไมเมื่อวานนี้พูดอย่างนี้วันนี้พูดอย่างนี้คือวันนี้ผมพูดอย่างนี้เพราะผมไปได้ข้อมูลใหม่มา ฉะนั้นผมต้องเปลี่ยนถ้าผมไม่เปลี่ยนผมพัง
เสียฟอร์มไม่เป็นไร
เสียฟอร์มไม่เป็นไรจะเสียเงิน
เอาละครับนั่นคือที่มาที่ไปของสถาบันหรือมหาวิทยาลัยหรือโรงเรียนแห่งนี้ สมัครได้ที่ไหนยังไงครับเมื่อไหร่เริ่มเริ่มหรือยังฮะปีนี้เริ่ม
เริ่มแล้วก็คือหมายความว่าเราจะเปิดคอร์สแรกซึ่งถือว่าเป็น pilot เป็นรุ่น pioneer เลยล่ะก็คือเราจะเริ่มสอนก็คือประมาณเดือนสิงหา
ครับ
ฉะนั้นเราจะเริ่มคัดเลือกประมาณเดือนมีนา
ครับ
ฉะนั้นเนี่ย รีบสมัครเข้ามาเพราะว่าเรารับรุ่นแรกได้ไม่เกินผมว่าสาม สี่ ห้าสิบคนนี่แหละเป็น pilot ซึ่ง pilot เนี่ยเราจะดูแลอย่างดีเป็นพิเศษ
อืม
คุณมั่นใจได้
ฮะ
ฉะนั้นพอสมัครเข้ามาปุ๊บก็กระบวนการคัดเลือกเราจะเริ่มเรียนจริงๆก็คือประมาณกรกฎาสิงหา
ครับ สุดท้ายแล้วครับ ให้ดรแสงสุขฝากถึงคนที่เขาอาจจะพยายามเริ่มทำธุรกิจ อาจจะโชคไม่ดีมีเคล็ดลับมีอะไรสั้นๆหรือมีอะไรจะให้กำลังใจจะแนะนำ
กับ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือ เรื่องใจ นะสิ่งที่ผมอยากจะฝากจริงๆเนี่ยถ้าบางคนจำยากเลยโอ้พูดเยอะเหลือเกินจำไม่ได้
ครับ
ให้จำอิทธิบาทสี่ ชัวร์ปึก
อิทธิบาทสี่นะฮะ
นะหนึ่งก็คือ
ฉันทะ
ฉันทะ do what you love เลยทำอะไรก็ได้ที่ใจรัก
ครับ
แม้กระทั่งสตีฟ จ็อบส์ก็ใช้คำว่า do what you love แต่มันก็มีนะบางครั้งเนี่ยเราทำธุรกิจเนี่ย
แต่มันไม่มีรักตลอดเวลาบางทีมันมีตอนที่มันไม่ไหวแต่ก็ต้องก็ต้องทำให้ได้อ่า
อ่า ก็ต้องทำใจให้รัก ก็ต้องทำใจให้รัก
ครับ
สองก็คือวิริยะก็คือคุณต้อง ไม่รู้ว่าก็คือต้องอึดอะต้องอึดอะเจ็ดวันยี่สิบสี่ชั่วโมงขยันคือไม่มีแปดโมงเช้าถึงห้าโมงเย็นนะนะ
ขยันน่ะ ครับ
ใช่ไหมแล้วก็จิตตะก็คือ passion ต้องบ้ากันมาแล้วต้อง
มันอยู่ในใจตลอดเวลา
ต้อง ต้องต้องอยู่ในใจหลับก็ฝันเลยอะ
อ่า
กินก็นึกถึงไอ้โปรเจกต์ของคุณนี่แหละ
ครับ
ใช่ไหมแล้ววิมังสานี่ผมใช้คำว่า continuous improvement คือคือหมายว่าเมื่อวานนี้ทำวันนี้ต้องทำดีกว่าเมื่อวานนี้ปีที่แล้วทำแบบนี้ปีนี้ต้องดีขึ้นต้องดีขึ้นต้องดีขึ้น
ทางพุทธบอกว่า <laughs> พิจารณาเหตุและผลของสิ่งที่คุณทำตลอดเวลามันมันถูกอยู่หรือเปล่า
แล้วก็อีกอันหนึ่งที่จะฝากไว้ก็คือ สิ่งที่มหัศจรรย์ของโปรแกรมผมก็คือ ผมเรียนรู้เรื่อง body and soul ร่างกายของเราเนี่ยมันแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ หรือ สิบเปอร์เซ็นต์ จิตวิญญาณมัน แปดสิบถึงเก้าสิบเปอร์เซ็นต์
อำนาจมันยิ่งกว่าใช่ไหม
ใช่ฉะนั้นเนี่ย ยังไงก็ตามเนี่ยถ้าเกิดคุณคิดแล้วคุณมองบวก มันส่งเยอะมาก คนทำธุรกิจส่วนหนึ่งที่เฟลก็คือโลภโกรธหลง ได้ก็โลภเหลือเกินแล้วก็พยายามที่จะมีอะไรมาบังตามองไม่เห็นถ้าเขามีสติเขามีสมาธิตลอดเวลา ฉะนั้นผมมีวิธีการที่จะฝึก ฝึกจิตฝึกสติฝึกสมาธิ
มากกว่าเรื่องธุรกิจ
มากกว่าเรื่องธุรกิจ
แต่เป็นเรื่องของจิตวิญญาณแล้วก็ตัวตน
ใช่อันนี้สำคัญมากนะครับ
ได้ครับ
โอเค
ขอบคุณมากครับคุณเภสัชกรดรแสงสุขพิทยานุกูลนะครับเป็นข้อมูลสำหรับนักธุรกิจทุกท่านครับขอบพระคุณมากครับขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับ
เอาล่ะช่วงหน้าครับพักสักครู่เดียวครับแล้วเดี๋ยวกลับมาพบกับคอลัมนิสต์ของเจาะใจครับ
เขาสอนให้เรารู้ว่า เฮ้ยความสุขมันอยู่รอบตัวเลย แล้วมันเจอได้ทุกวันวันละหลายครั้งด้วย แต่เรามองใช่แต่เรามองข้ามมันไปเอง
ง่ายไปป่ะ จริงเหรอ
หนังสือเล่มนี้มันชื่อว่า คือมันเป็นเรื่องที่แบบเล็กน้อยมาก
ผมรู้แล้วคุณคนนี้เขากำลังทำอะไรเขาเป็นคนที่พิจารณาจิตอย่างละเอียดทุกลมหายใจนั่นเอง
โอ้นี่ไปทางธรรมะเลยนะ